สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะคลิปที่3นะปิดท้ายค่ำวันอาทิตย์วันนี้ก็มาตุ้มโฮมอยู่ที่ครัวกลางนะฮะ ป้าเห็นพี่เสือเนี่ยถึงก็ทักเลยนะว่าอ้วนขึ้นหรือเปล่าเนี่ยนะฮะนมตั้งเต้า <laughs> สงสัยกินนอนอยู่ที่ห้อง2 วันเต็มนั่นเองนะฮะ ข้าวเหนียวดอกดินเนาะ
เสือเอาข้าวไหม ไม่เอาหรอก
ไปยังว่าอ้วนอยู่
นมตั้งเต้าอ่ะ คิดดู ชัดมาก นอน2 วัน แล้วดูกินจะฮอทดอกมาคิดดู
ซีดเลยเนี่ยมีซีดเลย น้ำจิ้มไม่มีเลย
โอ้ อันตามป่นก็ไม่ได้เอาก้างเอาเครื่องอ้อยแล้วก็เป็นตัวมันนี่แล้วแหละ
อย่ามาเบิ่งเด้อปลาดุกนะ
ป้าจะมี
ปลาดุกนะแต่โหมันอ้อซื้อ
เขาก็ว่าจะไม่เป็นกากาเขาก็เอาขี้มันยังไม่ออกจะไม่ได้ออกเลยบ่
ตำเลย เอาอ้อแต่ปลาคอ
ป้า
ปลาดุกไม่เอาอ้อเลย ปลาดุกมันไม่ค่อยได้คีบเอาจะเอาคอ
ถ้ากระเจี๊ยบ
เจ้าเก็บมาเลยพี่เลย
ตลาดมาของเราหลังเฮือน
มากับเย็นบอกไม่หลังเงิน
เอาปูคุณ
เขาโอนเหรอ
มันไม่งาม
บางคนจ้อยปุ๊บยังไง
เอาอีกไหม
หนูคิดว่ายาจะขูดยาก็ไม่ขูด
หืม เดี๋ยว
มากินข้าวด้วยกันด้วยจ้าน้ำต้มปลาไม่ใช่ป่นปลามาทำอะไรเนาะ มาสดน้ำป่นปลาหมดเลย
เดี๋ยวเนี่ย
กรอบเลย
ทอดเสื้อแม่ น้ำป่นปลา
เสือไม่เอาแล้วมากิน
อะไร
ทอดกับป่นนะ
แตง
สูตรเลย
ไปเลยหางปลา
อืม อืม เดี๋ยวแล้วก็
ไม่แม่คือเอาเม็ดมันออก
อืม
ไม่เปิด
กินอนามัยใช่ที่
เอาเม็ดกระเทียมออก
เออ
ไหน ยังไม่ได้กิน
เออ
อืม เออมันก็คือเม็ดยอกเหนียวเนาะ
เหนียวเหนียวยืดยืด
นกไฟ
มีรถไฟลงเลย
มันเหนียวเขาเลยมีเขาก็เลยว่า
เหนียวเหนียวยืดยืดเหนียวเหนียวยางยาง
มันเป็นยังยืด มันเป็นลื่น
อืม
เอาไปทำหม่าล่าอร่อยนะ
ๆฮะ
อืมไปย่างมาล่าใช่
มันบอกชอบเลยมีอีกนะเฮ้ย
ครับ
เอ้า
เออเอาเผา
วายแรงมาก
อร่อยครับปุ่น
มาข้าวเหนียวไม่เสือ
ได้
เสื้อคนกินเนาะ
อืมมากกว่าเอา
โอ้เสื้อคนกินเนาะประดา
ป้าป้าเติมข้าว
ฮะ
สุดยอด
เมื่อกี้แอนบอกคนอ่ะถ้าคนให้น้อยจัง
มืออาชีพ
บางก็จมปากอะไรอย่างเงี้ยจมมากินจมเยอะ
เมนูป่นนี่ไหมเอฟแซ่บค่ะเด้อ ทำเป็นอยู่เมนู
พอก็แบบนี้นะ
แต่น้อยจน
พอมากินแบบนี้ได้คอย
ป่นปลาทูป่นกระปูป่นจีล้อป่น
อืม คนเบิด
แล้วแต่ก็เห็นนี่แหละบ่นเพราะอันเสื้อประตูมัน
อืม
กลางจากผลึกก็เสื่อมดีนะ
นี่มันแซ่บมันเอาของในการอีก
เออไอ้เบอร์นี้ละ
ปังไง
เออเลยเนาะ ต่ำโตแล้วล่ะกินไปเลย
เอาไปเก็บซื้อเก็บถุงเราไป
อืม
เขาเป็นผู้ลาวบ่
เบิ่งเอาเด้อล่ะ
ไทยบ่
ก็เลยว่าปลาหมึกนะมีเคยทอดกิน
เขียนคือพัก
แกงกระพัก
มันจะได้หลาย
อืม
ค่อยกระเสือฟัง
มันจะไม่เย็น
เลิกเรียนมา นึ่งข้าวแล้วไม่อยากกินข้าวแล้วเดี๋ยวนะ
มันได้กินเลยเป็นเพราะปลาหมึกแกงเสื้อพักเสื้อไม้แค่ได้กินปลาหมึกกัน
หมดขึ้นมามากเลย
อืม
หมดขึ้นมามากเลย
มันมามันทั้งหมดอ่ะ
อืม
ตัว
หมดทำมา
อืม
เจาะเข้าไป
จะเอาไปได้ซองเลยเหรอตัว
หมดแต่ไม่รู้แพ้เนาะ
มดแดงนะแบบมันเจาะได้นะ
มดน้อยเลยนะมันอาละวาด
ไม่อย่างไร
คือน้ำข้าวทำพร้อมเนาะ มันกัด
กัดเจ็บเด้อ
มันกัดเจ็บก็ให้มดคันไฟเนาะ
คันเบิดกระโตทำมันมาเธอเลยละมดเฮาอยู่นะ เขานอนอยู่ละกัน จักมันอยู่ที่เลยอีดังหาแล้วไม่เห็น
อืมตัวน้อย
นอนสิ
แกล้งมันเลยกินของหวานแล้วเอาถั่วเม็ดถั่วดำใช่ไหมใช่ป่ะ
อืม
อืมเอามาวางไว้
อืม
มันยังมา
อืมโหมันไปตามเพื่อนมาเป็นร้อย
มันตามเพื่อน อืม
อืม
เราเอา
พอมาถึงปุ๊บเสือจับออก
<laughs>
พี่เสือน่าจะถ่ายลงช็อต
ก็เห็นเขาลง TikTok ไงแกล้งมดอ่ะ
น้ำตาลน้ำตาลไม่รอดมด
อืม
อืมก็เลยเลียนแบบขำตัวเองอะ มันไปตามเพื่อนมาเป็นร้อยไงกำลังเดินไป พอมาถึงอ้าว
ไม่ไปไหนแล้ว
ไปไหนแล้วบอก
ตัวดำหาย
กลับคืนบ่
ถ้าเป็นคนมันคงโดนด่าเนาะ
อืมถ้ามันพูดภาษาคนได้นะ
บอกกูเหรอ
นะคะ
หลอกกู
ลูกกุญแจรถตู้อยู่กระเป๋าคอยเลยนะปัจจุบัน
หืม
อืม
แม่เราอยู่กระเป๋าคอยลูกกุญแจรถตู้ บ่าวยาก
น้ำเจ้าบอก
อืม
ทำไมอะ
ขับออกมาป้าหน่อย กลัวฝนตกใส่ห้องเช้ามันเหนียวเพราะว่าป้า
แล้วทำไมย่าเก็บไว้
ลืม
ใครเอาพา ใครเอาพาที่รถหลังรถ
พาเลย
โอ้โหเสือเอ้ยมีแต่น้ำมัน
พามือ
พักกับผู้อื่นจะไปกินแล้วเนาะ
โอเค
ไปเมื่อ
อยู่ตลาดบอก
ถามปัจจุบัน
หืม
ที่ตลาดบอก ที่เราไปซื้อมากิน
คือมาร้านบ้านห้วยน้ำเที่ยงเขาเอามาจาก เขาปลูกเองอะนะ
อืม
นะ
ชาวบ้านเอามาให้แต่เขา
โดยพรยามเราเลยได้กินแต่พักอันนี้มัน
อืม
คือเขาห้องแล้วก็ว่านเฮาก็กินอันนี้นะ
อืม
เย็บกินกับมาเตะนะ
เมื่อวาน เมื่อเช้าพี่แอนบอก หยิบเอาหยิบเอา แต่แอนเอามาตั้งหลายหมัด
เขาก็มาว่านพักอันนี้นะมันสบาย ไม่ได้คอยเป็นเพเป็นเพลือเลย
น้องปลูกผักสลัดนี่นะ
พูดแล้วก็ง่าย
ป้าดา
เขาจะหันมาหากันผู้ผลิตก็ไม่รอดกัน
ผู้ ผู้ผักสลัด
เสื้อขับออกมาแล้วก็เอาไปให้ป้ายาชีไว้นะ เขาจะเข้ามาเอาข้าวให้มันก่อน
ไปป้อนข้าวไอ้ไปป้อนยาบางโอน
มันว่ากินข้าวกินน้ำอยู่
เออไม่ได้ มันกินมันได้กินข้าวแล้วกินน้ำแล้วบักโอนกันดิ บักหลงก็ห้าไปอยู่
ก็
อืม
น้ำเมื่อกี้นี้
โอ้ย
ไหลบักหลงเอาไป
ประตูมันปิดไม่สนิทบอกประตูต้องตีให้มันฮอดผนังมัน
เขาจังฮอดมีฮอดนะครับยางเอาไปแล้วมันแล่นเอามาจังมันฮอดบักหลงจังมันฮอดบักละที
อ๋อมีฮอด
เพราะถ้าประตู
ปิดเที่ยวจังเลย
ย่านมันไปเฝ้าอยู่นาหั่นล่ะ
ต้องดัดให้มันฮอดผนังมันยังมีได้ช่องว่าง
เออ ไม่ได้ห้าวหรอก
ให้ผนังห้อง
เอาปูนขาวห้วยห้อง
กันเน็ตบอกกันว่า
มันบังล็อกกี้
หาจังมันเฮามีเฮาแต่มันไปเฝ้าอะนะ
มันก็เฝ้าอยู่ข้างหน้าน่ะล่ะ
อืม
เอาไปโพสเอาไปอยู่วัดน้ำพระหนุ่ม
ไปพ่อบ้านบ่
ป้าไม่ได้พาไปหาหมอแล้ว
เออ บอกว่าพระฝากเป็นแน่มันเมื่อยังว่ามาเอา
โอ้ เป็นหมื่นสองหมื่นก็อุ่นแรงจ้ะ
ต้องมาเลยแล้ว
เดี๋ยวขอเอาหนึ่ง ฮอกดอก
เอาขึ้นมา
อืม ไปกิน
กินได้เดี๋ยว
คันเอาไปทิ่มบัดอีดูมัน เอาไปอยู่วัดนั่นละจึงได้เข้ากิน
เอาอีบน้ำมันมา
แม่ใครป่น พอแล้วบ่อิ่ม
ยาเชียโลก
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ถ้าเป็นเสียงน้องเชลก็จะถามว่า สวัสดีใคร ลูกชมพู่
สวัสดีค่ะ
น้องแมวคนน่ะมันไปแล้วมันเห็นโทรศัพท์เปิดไว้อยู่แล้วมันละเคี้ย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 เบิ่งแล้ว
ช่องค่อยด้วย
อาปะคาบเอาคาบเอา ถ้ามันละขึ้นว่าไปเลย
มันคือว่าของดิน
เออ
แมวประดาเบิ่งโทรศัพท์
แมวมันเห็น